สบายดีพี่น้อง มื้อนี้สาวเก๋กะมาอยู่กลางแดดคือเก่า หันหลังใส่แดดมื้อนี้ กะอาจสิคือสิบ่สะท้อนปานใดเนาะพี่น้องเนาะ อาจสิมีคิ้วขมวดหน่อยหนึ่ง มื้อนี้กะเป็นมื้อเฮ็ดงานของสาวเก๋เป็นมื้อที่สอง หลังจากที่ว่าสาวเก๋ติดโควิดมาแล้ว หลังจากหายมาแล้วเนาะ มื้อนี้ก็สิมาเล่าต่อจากคลิปที่แล้วนี่ คลิปที่แล้วนี่สาวเก๋ก็เล่ามาจากว่าหลังจากที่ติดแล้วแล้วก็ควรสิมีวิธีป้องกันแนวใดที่ว่าบ่เฮ็ดให้คนที่อยู่บ้านติดนำเนาะสาวเก๋ก็เล่าไปคลิปที่แล้วนี่แหละ แล้วคลิปนี้สาวเก๋ก็สิมาเล่าอาการที่ว่าสาวเก๋เป็น ตอนสาวเก๋เป็นเริ่มแรก สาวเก๋เป็นเริ่มแรกก็คือว่า มีอาการวินหัว อาการวินหัว เจ็บหัว อาการออกหั้นวันจันทร์เนาะ อาการออกวันจันทร์ ตอนกลางคืนวันอาทิตย์สาวเก๋รู้สึกปวดหัวอยู่แต่ว่าคิดว่าโอ๊ยคงสิบ่มีหยังตัวเองพักผ่อนบ่เพียงพอบ่นะสาวเก๋คิดจั่งซี้ แล้วละบัดทีนี้ก็หลังจากเจ็บหัวหน่อยหนึ่งสาวเก๋ก็บ่ได้คิดหยังหลาย แล้วแล้วก็มาวันจันทร์บัดนี้ วันจันทร์ต้องเป็นมื้อไปทำงานของสาวเก๋แล้ว แต่ว่าเจ็บหัวแรงหลาย ปวดหัวแรงหลายสาวเก๋ละว่าจั่งซี้โอ้บ่แม่นแม่นละบ่นี่ เพราะว่าเพื่อนร่วมงานก็ส่งข้อความมาบอกติดไปสองคนแล้วสาวเก๋เลยว่าโอ้คือสิแม่นละสาวเก๋ก็เลยลงมาตรวจอยู่ฟาร์มาซีใกล้บ้าน ขั้นตอนของการตรวจอยู่เมืองฝรั่งเนาะ เพราะว่าสาวเก๋ฉีดมาแล้ว3เข็ม เวลาการไปตรวจนี่ก็คือว่าฟรี มีอีกกรณีหนึ่งที่ว่าบางคนบ่ฉีดเลย และบางคนฉีดบ่ครบ3เข็ม ถ้าไปตรวจโควิดสิได้เสียเงิน ถ้าไปตรวจอยู่ตามฟาร์มาซีร้านขายยาเนาะ สำหรับคนที่ฉีดบ่ครบหรือว่าบ่ฉีดวัคซีนเลยก็แม่นเสียอยู่25ยูโร ถ้าไปบ่อนฟาร์มาซีนะ ถ้าไปตรวจอยู่บ่อนที่เขาเจ้ากวดเลือดนะ กวดเลือดโดยเฉพาะ อันนั้นสิเสีย44ยูโรพี่น้อง ในกฎหมายของฝรั่งเศส เพราะว่าเขาเจ้าบังคับให้ฉีดเบิดซุคน ถ้าสมมุติว่าผู้ใดบ่ฉีดบัตรประกันสังคมนี่นะ หรือว่ากักวีต้านเนาะ ภาษาฝรั่งเอิ้นกักวีต้าน <coughs> เขาเจ้าเอิ้นกักวิต้าน แล้วบัดนี้เขาเจ้าถ้าเอากักตัวนี้เสียบเข้าไป เขาเจ้าสิรู้ทันทีเลย เขาเจ้าสิรู้ทันทีเลย ตั๋วหยังบ่ได้เด็ดขาด ระบบของฝรั่ง แล้วละบาดนี้ หลังสาวเกรู้ว่าติดแล้ว คุณลุงเนาะ คุณลุงอยู่บ้านเพิ่นก็จัดการให้ เพราะสาวเกก็รู้ฝรั่งบ่หลาย คุณลุงแล้วก็คุณพ่อบ้านเนาะ เพิ่นจัดการให้ ส่งไปหาบ่อนที่ว่าประกันสังคมเนาะ ถ้าเป็นภาษาไทยเอิ้นประกันสังคม ถ้าเป็นฝรั่ง ภาษาฝรั่งเศสเขาเจ้าเอิ้นกักวิต้าน แล้วละบัดนี้คุณลุงกับคุณพ่อบ้านก็จัดการให้เบิด แล้วก็เรื่องนี้ก็ถ้าสมมุติว่าในกฎหมายฝรั่งเศสเนาะ ถ้าสมมุติว่าผู้ใดติดโควิด กักวิต้านจ่าย 100% เพราะสาวเก๋ยังบ่เคยติดนะ สาวเก๋ยังบ่เคยติดนะ เดี๋ยวเพื่อนๆสิว่า อ้าว เจ้าบ่เคยติด เจ้ารู้ได้จั่งใด เพื่อนร่วมงานเขาเจ้าติดมาก่อนแล้วสามคน เขาเจ้าบอกหั้นนะ เขาเจ้าบอก จ่าย 100% ของสาวเก๋หั้น บ่อนที่ว่าสาวเก๋ไปตรวจเนาะ เพิ่นสิบอกเลยว่าหยุดจักมื้อ มันแล้วแต่สายพันธุ์ บางสายพันธุ์ก็หยุด 15 มื้อ บางสายพันธุ์ก็หยุด 10 มื้อ หรือว่า 11 มื้อ แต่ว่าสายพันธุ์ของสาวเก๋นี่ จะเป็นสายพันธุ์หยังล่ะ สาวเก๋ก็บ่ได้เบิ่ง คุณพ่อบ้านกับคุณลุงเบิ่งให้ จัดการให้ สาวเก๋บ่ได้เบิ่งหยังเบิดเลย แล้วละบัดทีนี้ก็ ของสาวเก๋น่ะ อาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์หนึ่ง ถ้าสมมุติว่าติดอีกหั้นนะ ก็ให้หยุดตื่มอีก 5 มื้อ สาวเก๋เป็นคนเคยทำงานแล้ว ก็บ่สามารถสิไปอยู่บ้านได้โดนๆ แบบนั้น หลังจากครบอาทิตย์หนึ่งแล้ว อาการมันก็เริ่มดีขึ้นแล้ว อาการก็เริ่มดีขึ้นแล้ว สาวเก๋ก็เลยมาบ่อนทำงาน ก็เลยมาตรวจอยู่ใกล้ๆ บ่อนทำงาน มาตรวจอยู่ใกล้ๆ แล้ว แล้วบัดทีนี้ก็ พออยู่ได้อาทิตย์หนึ่งแล้ว ไปตรวจอีกก็บ่เจอแล้ว บ่เจอแล้ว สาวเก๋ก็เลยทำงานปกติ มื้อนี้ก็สาวเก๋เป็นมื้อทำงานวันที่ 2 ของสาวเก๋เนาะ มื้อที่ว่าสาวเก๋อัดคลิปนี่ ในการที่ว่าดูแลของฝรั่งเศสก็ถือว่าสุดยอดหลาย ในการดูแลของฝรั่งเศสเนาะ ประชาชนติด ในจั่งซี้เด้อ สาวเก๋เล่าข้ามไปหน่อยหนึ่ง ช่วงที่สาวเก๋ไป เขาเอิ้นไปแตดเนาะ ไปแตดโควิด หรือว่าไปตรวจโควิดนั่นล่ะ เขาเจ้าสิเอาเบอร์มือถือของสาวเก๋เอง โดยบ่ได้เอากักวีต้าน บ่ได้เอากักประกันสังคมสาวเก๋เลย อันนี้สิบ่ได้เอา เพราะว่าช่วงรอบนี้สาวเก๋ไปตรวจนะ เขาจะเอาแต่เบอร์มือถือ แล้วมันเข้าไปกวด แล้วบัดทีนี้ก็ เขาเจ้าบอกว่ารออีก15นาทีเด้อ สิส่งข้อความหา ผ่านไป15นาที สาวเก๋ก็ตรวจแล้วสาวเก๋ก็ขึ้นมาเรือน เพราะสาวเก๋มั่นใจแล้วว่าตัวเองเป็น เพราะว่าเพื่อนร่วมงานก็เป็นเนาะ แล้วบัดทีนี้ ก็เพิ่นส่งข้อความตามหลังเลย ส่งข้อความตามหลัง ส่งข้อความตามหลังสาวเก๋เลยว่าสาวเก๋เป็น แล้วเขาเจ้าก็เขียนในข้อความเรียบร้อยว่า เจ้าต้องแยกโต เจ้าต้องแยกโต บ่ให้ไปใกล้คนเป็นมะเร็ง เพราะลมพัดแฮงกล้องสาวเก๋สิลบ บ่ให้ใกล้คนเป็นมะเร็ง เขาเจ้าเขียนข้อความกำกับพร้อมเรียบร้อยนะ บ่ให้ใกล้คนเป็นมะเร็ง บ่ให้ใกล้คนอ้วน บ่ให้ใกล้คนเป็นเบาหวาน ให้หลีกเลี่ยงเลย บ่ให้อยู่ใกล้เด็ดขาด ที่คลิปที่แล้วนี้สาวเก๋มาบอก แต่ว่าสาวเก๋บ่ได้ลงรายละเอียดเนาะ บัดนี้หลังจากเขาเจ้ากำกับจั่งซั้นแล้ว แล้วบัดนี้สาวเก๋ก็นอนอยู่บ้าน5วันเลย ทุกวันทุกวันเขาเจ้าสิส่งข้อความมาหา เจ้าเป็นจั่งใดแด่ ถ้าว่าเจ้าโตร้อนหลาย เพิ่นสิส่งเบอร์ให้พร้อม เบอร์เขาเจ้าเอิ้นเบอร์อิหยังน้อ ภาษาบ้านเรานี่ ประมาณว่าเบอร์ที่ว่า อันนี้แม่นพยาบาลที่ว่าสามารถไปเอาเราอยู่บ้าน แต่บ่แม่นเบอร์ของโรงบาลนะ เบอร์เฉพาะของคน ของพยาบาลที่ว่าไปรับเอาคนตามบ้าน โทรฟรี รับฟรี สวัสดิการ ดีหลาย ดีหลายพี่น้อง ดีหลาย สาวเก๋ก็อยากขอแชร์ประสบการณ์เนาะ ที่ว่ามาพักสำเนา มาพักทำเนาอยู่ประเทศเพิ่น เพิ่นดี สาวเก๋ก็เลยบอกว่าดี ฝรั่งเศสนี่แบบว่าดูแลดีมาก ทุกๆวันเขาเจ้าสิส่งมา เจ้าโตร้อนขึ้นบ่ เจ้ามีไข้บ่ แต่ว่าตัวนี้นี่บ่สามารถส่งข้อความกลับได้ อันนี้เป็นของพิเศษของเขาเจ้าเลย บ่สามารถส่งข้อความตอบกลับได้ เพิ่นสิส่งมา ถ้าว่ามีหยังร้ายแรงนะ ให้เจ้าโทรหาเบอร์นี้เบอร์นี้ เขาเจ้าสิส่งเบอร์ให้เรียบร้อย ทุกวันทุกวัน ทุกวันเลย แล้วระบาดที่นี้วันที่ 5สาวเก๋แล้วลงไปตรวจโควิดอีกรอบหนึ่ง พี่น้องเอ้ยฮู้บ่ เห็นแต่หมู่เว้าว่า ถ้าลงไปไสนะระวังเด้อว่าซั่นถ้าอยู่ในกำหนดที่ว่าเขาเจ้าบอกว่าให้พักอาทิตย์หนึ่ง ถ้าสมมุติว่าเราลงไปไสนะเขาจะสิรู้ได้ทันทีว่าเราลงเฮือน เก่งบ่พี่น้อง อ้อ สุดยอดความเก่งของฝรั่งเศส สาวเก๋แล้วลงไปแตด ลงไปบ่ฮอด3นาทีนะส่งข้อความมาทันทีเลย เจ้าออกบ้านเจ้าต้องอันนั้นใส่ผ้าปิดปากแบบอย่างดีเด้อเจ้าอย่าใส่ผ้าปิดปากแบบธรรมดา สาวเก๋ผ้าปิดปากตัวนั้นไว้ใส่เนาะ นี่เขาเจ้าสิให้ใส่ผ้าปิดปากตัวนี้ พี่น้อง ตัวนี้ เฉพาะตัวนี้เท่านั้น คนที่ย้านตัวเองติดหรือว่าคนที่ติดแล้วนะเขาให้ใส่แต่แบบนี้เด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ก็คือกันได้ดีหลาย ตัวนี้กันเฉพาะโรคเลยพี่น้อง เขาเจ้าว่าจั่งใด ภาษาฝรั่งก็คือว่า FFP2 FFP2 เขาเจ้าสิมักเก้ไว้ตัวบนนี่เขาสิมักเก้ไว้นี่เดี๋ยวพี่น้องนะ เขาเจ้าสิมักเก้ไว้นี่ อันนี้แม่นแบบอย่างดีเลยสาวเก๋ก็ใส่จั่งซี้ล่ะ ใส่จั่งซี้ล่ะ ตัวนี้สิดีหลายพี่น้อง เขาเจ้าสิส่งข้อความมาเลย ลงเฮือนปุ๊บ รู้ปั๊บทันที ลงปุ๊บรู้ปั๊บเลย เพราะว่าเขาเจ้าสามารถติดตามได้เฉพาะคนที่ติดโควิด เขาเจ้าติดตามได้ ติดตามได้ญ้อนหยัง เพราะสาวเก๋เอาเบอร์มือถือให้ช่วงที่ว่าสาวเก๋ไปตรวจโควิด นั่นล่ะ เขาจะจับตอนนั้นล่ะ ถ้าสมมุติว่าครบภายใน7มื้อแล้วสาวเก๋ลงบ้าน สาวเก๋ลงบ้าน เขาเจ้าก็บ่ได้ส่งหยังมาแล้ว เพราะว่าเขาเจ้าก็ให้กำหนด7มื้อ 7มื้อ 7มื้อแล้วสาวเก๋ก็หาย แล้วสาวเก๋ก็สามารถไปหั้นมานี่ได้ แต่ว่าอยู่บ้านนะสาวเก๋ยังใส่ผ้าปิดปากตัวนี้อยู่ เฉพาะอยู่บ้านนะเพราะสาวเก๋ป้องกันเพราะว่าแฟนสาวเก๋ก็เป็นมะเร็ง คุณลุงก็เป็นมะเร็งจั่งซี้นะ เป็นมะเร็งอยู่ ในช่วงที่ว่าเขาเจ้าปัวแล้วจั่งซี้นะพี่น้อง เขาเจ้าปัวแล้ว ก็เลยว่าสาวเก๋ก็เพื่อคนรอบข้างสาวเก๋ก็เลยใส่แบบนี้ เพื่อตัวเองเพื่อคนรอบข้าง ถ้าเรารักคนรอบข้างเราก็ให้ใส่แบบนี้เด้อเพื่อนๆเด้อ อันนี้สำหรับสาวเก๋เองสำหรับคนอื่นเขาเจ้าสิใส่แบบใดสาวเก๋ก็บ่ฮู้เนาะ อันนี้มันสำหรับสาวเก๋เองเนาะ เพราะว่า ทั้ง ทั้งโครงการนี้ องค์กรที่ว่าเขาเจ้าดูแลคนติดโควิดนี่นะ เขาเจ้าบอกเลยให้ใส่แบบนี้ สาวเก๋ก็หาจั่งรู้จักว่า โอ้ เวลาติดโควิดมาแล้วเขาเจ้าเฮ็ดจั่งใดเขาเจ้าจั่งรู้ เฮ็ดจั่งใดเขาเจ้าจั่งนำได้ อ๋อ สาวเก๋ก็เลยรู้ทันทีเลย คลิปนี้ก็อาจสิยาวแด่เด้อเพื่อนๆเด้อ เพราะว่าบางเทื่อ 8-9 นาที บางเทื่อก็บ่ทันก็มีเนาะ ขอบคุณทุกการติดตามเด้อเพื่อนๆเด้อ เป็นจั่งใดก็ขอให้เพื่อนๆทุกคน แล้วก็ FC ที่อยู่เมืองนอก FC ที่อยู่เมืองลาวเมืองไทยเนาะ ขอให้ทุกคนดูแลตัวเอง เฮ็ดจั่งใดเฮาสิอยู่กับโรคตัวนี้เนี่ย เฮาสิอยู่กับโรคตัวนี้ ยังสิอยู่กันอีกยาวนาน สิเฮ็ดจั่งใดสิดูแลตัวเอง สิดูแลคนรอบข้างเนาะเพื่อนๆเนาะ สาวเก๋ก็หวังว่าคลิปนี้สิมีประโยชน์กับอีกหลายๆคน สิมีประโยชน์กับคนที่ว่ากำลังป้องกันบ่ หรือว่าจั่งใดนี่เนาะ คลิปนี้ก็สาวเก๋ก็มาเล่าเพื่อเป็นความรู้อีก ความรู้เพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งเนาะ หลายๆคนเขาเจ้าก็อาจรู้แล้ว บางคนก็อาจยังบ่รู้เนาะ ถ้าว่าคลิปนี้สาวเก๋ได้เว้าไวเว้าหยังผิดพลาดไปก็ขอโทษขออภัยทุกๆคนเด้อ สาวเก๋ก็เว้าจากใจของสาวเก๋นี่ล่ะ ที่ว่าสาวเก๋พบเจอมาเนาะ ก็ขอบคุณทุกการติดตามและรับชมเนาะ ก็ซั่นก็ไว้พบกันคลิปหน้า เดี๋ยวสาวเก๋ก็ยังสิมาเว้าเพิ่มเติมอยู่ว่า หลังจากติดแล้วเป็นลักษณะแนวใดแนวใดเนาะ เพื่อนๆเนาะ แต่ว่าคลิปนี้ก็ถือว่ายาวไปหน้อยหนึ่งละ ขอบคุณทุกการติดตามเด้อ บ๊ายบาย ขอบใจ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ Merci, à bientôt.